กระแสเงินคริปโตกำลังมาแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะขณะที่ความพยายามควบคุมกำกับของหลายๆประเทศก็เริ่มที่จะชัดขึ้นเช่นเดียวกันอย่างที่อินเดียก็เพิ่งจะประกาศนะคะว่าจะเก็บภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการทำรายได้ จากเงินคริปโตค่ะโดยรัฐมนตรีคลังระบุว่าก็ต้องการที่จะทำให้เรื่องนี้ได้เข้ามาสู่กระบวนการอย่างเป็นระบบค่ะ
Taxation of virtual digital assets. I propose to provide that any income from transfer of any virtual digital asset shall be taxed at the rate of thirty percent.
รัฐมนตรีคลังของอินเดียย้ำว่าเป็นความจำเป็นที่จะต้องเก็บภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรที่ได้จากสินทรัพย์ดิจิทัล รัฐมนตรีคลังของอินเดียระบุว่าอัตราภาษีที่จะจัดเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะเก็บจากรายได้ที่ได้จากเงินคริปโตและ เอ็น เอฟ ที โดยอธิบายว่าผลขาดทุนจากการซื้อขายจะนำมาลดหย่อนภาษีไม่ได้ ซึ่งเท่ากับเป็นการลดแรงจูงใจในการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล ในอินเดียคาดว่ามีนักลงทุนคริปโต สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านคน และคาดว่ามีปริมาณการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลสูง สี่แสนล้านรูปี หรือกว่า ห้าพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัทที่จัดการซื้อขายคริปโตของอินเดียคาดหวังว่าการคำนวณภาษีเท่ากับการส่งสัญญาณการยอมรับเงินดิจิทัลโดยรัฐบาล และยืนยันว่าบริษัทเข้าร่วมการซื้อขายในตลาดได้ ธนาคารกลางอินเดียแสดงความเป็นห่วงเกี่ยวกับการซื้อขายคริปโตผ่านบริษัทเอกชนว่าอาจจะนำไปสู่การไร้เสถียรภาพทางการคลัง รัฐมนตรีคลังอินเดียย้ำว่าธนาคารกลางก็เตรียมที่จะแนะนำรูปีดิจิทัลในปีหน้า โดยจะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนและเทคโนโลยีอื่นๆด้วยนะคะ